Hello อ่ะโว้โว้โว้ <laughs> กัดน้ำนี่ด้วย โอเค ไปละ ไปละ โอเค นีน่าอย่าทำลูกหมาจะตกใจ เขานึกว่าเป็นเพื่อน อ่ะ เออ อ่ะ เออ Lovely lovely lovely
Hello, this is my granny's Somerset house.
เราจะเดินรอบๆหมู่บ้าน แป๊บหนึ่งค่ะ ตรงนี้จะเป็น โอ้ย ขออีเว้าอีสานเลยค่ะ บรรยายเป็นอีสาน อันหมู่บ้านบ่อนนี้สิเป็นอันหลุบๆเนาะ เป็นอันคือก้นกระทะแหม เขาเจ้ามาเฮ็ดเฮือนอยู่บ่อนกลางภูเขาเนาะ โอ้ย เสียงรถผ่านคือดังแท้ โอ้ บ้านนี่บ่อนเห็นแกแดอันเป็นท่อควันอยู่นี่ สิเป็นอันโรงงานปั่นขนแกะอันหญ้าเนาะค่ะ ตั้งแต่บรรพบุรุษลาวพุ้น บ้านนี้เพิ่นมาเป็นรีโนเวทเป็นห้องพัก เป็นซอยเป็นห้องพัก อันบ้านบ่อนแถวนี้เขาเจ้าสิมีท่อควันบ่อนอันดังไฟเนาะ บาดสิย่างไปบ่อนท่งหญ้านี่บ่อนนี่เนาะ สังเกตว่าเพิ่นสิมีท่อควัน มีเตาไฟอยู่ในเฮือนทุกบ้านทุกหลังเนาะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นชนบท สิบ่มีฮีเตอร์หลายปานใด ประหยัดไฟเนาะ ก็หาฟืนมาดังเอา
Thank you for watching my
เอาคือไปไกลเถอะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เป็นข่อยกลิ้งลงซะเนาะ ระวังเด้อนะ กลิ้งคูรูลง มันเป็นเนินข่อยลงไปหั่น นี่สิเป็นถนนยาง เป็นโศกน้ำอะ เห็ดหรือเปล่า ฮะ โอ้ย ไปย่างสายตาเบิ่งแต่เห็ดเอาโลด
สิไปหาแกะ แกะเป็นทุ่งหญ้ากว้างทางพุ้นเนาะ โอ้ย ลมแฮง บรรยากาศดีดี เป็นเย็นๆ ดังไหม โอโซนดีแฮง เพราะว่าบ่อนสายลงไปนี่สิเป็นแม่น้ำ ใส่ละ สิซูมให้เบิ่ง ที่อัน ใส่ละมองบ่เห็น ที่เป็นท่อบ่อนนี่สิเป็นอันโรงงานปั่นขนแกะของย่าเนาะ ตั้งแต่บรรพบุรุษเพิ่นประมาณ 100 กว่าปีแล้ว น้องชายเพิ่นก็มาเฮ็ดรีโนเวทเป็นห้องพัก นักท่องเที่ยวมาซุคืนซุมื้อเต็ม มีสี่ห้องเต็มซุคืนเลยค่ะ เป็นวิวบ้านนอกชนบท บ้านของย่าพี่มาดามลาดพร้าว อยู่ภาคเหนือของอังกฤษเนาะค่ะ เพิ่นก็อยู่ชนบทแบบนี้เลี้ยงแกะนะ มื้อนี้ก็ประหลาดเนาะ บ้านเมืองเพิ่นฝนตกปล่อยๆ คือสเปรย์แหม แดดออกเสยเด้อน่ะ เป็นคือสเปรย์ แต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้าบ่ย้านเปียกเด้ เพิ่นชินแล้ว มันเป็นหน้าฝนกับหน้าหนาวหลายกว่าหน้าร้อนเนาะ แสงสว่างพี่น้องเอ้ย 3 ทุ่มบ่ทันมืด อันตี 4 ครึ่งก็สว่างแล้ว พี่มาดามมาเข้าห้องน้ำตี 4 ตี 5 แจ้งจ่างป่าง กันมันมีความมืดเนาะ กันเป็นความมืดแค่ 4 หรือ 5 ชั่วโมงเอง ก็สิไปเลี้ยงงัว ประมาณนี้ เมื่อนั้นขึ้นไปเทิงปุ่นขี้แตกขี้แตน แทบได้กิ่งลงนอนอีหลีบ่อนนี้สิเป็นนั่นแม่น้ำเนาะ ข้างๆอัน บ่อนพักของ
เบิ่งวิวบรรยากาศรอบนอก อันหมู่บ้านแล้วเรือนย่าอาณาเขตทรัพย์สมบัติของย่าแล้วเนาะค่ะนี่เพิ่นก็ อันหมาพามาออกกำลังกายเดะบ่แม่นว่าพาหมามาออกกำลังกายเดะ <laughs> หมาจูงไปไสก็ต้องไปแบบนั้นอันนี้ก็เป็นอัน น้องสาวของย่าค่ะลูกพี่ลูกน้องเพิ่นเนาะพี่มาดามบ่ขออันเปิดเสียงเนาะเพราะว่าสำเนียงพี่มาดามมันตลก ไอ้น้องลีน่าเพิ่นก็แปลให้จักหน่อยบ่ได้ทุกคำดอก ประมาณนี้เนาะ
ลีน่าจะทางเสียงดังเลยลูก อันนี้สิเป็นห้องพัก ตรงนี้นะคะ ประตูเข้าไป สิเป็นห้องพัก
ไม่นี่คือ
จอนาสันของเพิ่นเฮ็ดเป็นห้องเช่ารายวันเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องพักเช่ารายวันเพิ่นเช่ารายเดือนไปแล้วนะ เป็นลินิเซเดอร์ ของประเทศอังกฤษ โอ้ไปขึ้นทางพุ่นพุ่นพุ่นประตูนั่นนั่นอีหลามาเข้าประตูบ้านนี้ นี่นี่มามา บ่อนนี้สิบ่อนอันย่างรีแลกซ์พาหมาพาหยังไปออกกำลังกายจูดโอโซน แม่น้ำบ่อนนี้สิเป็น น้ำไหลลงมาจากภูเขาหลายๆบ่อนเนาะที่พี่มาดามถ่าย นี่ตัวนี้สิเป็นนั่นท่อควันของ โรงงานปั่นขนแกะ มันสิมีประวัติอยู่บ่อนนี่พี่มาดามกะให้แม่ฟัง
Queen's Thermometer saves 15 to 25 in coal.
ซ้ำนี่ติ
ใช่
มันเป็นนี่ลักษณะแบบนี้เนาะค่ะเมื่อ179 ปีที่แล้วเป็นโรงงานปั่นขนแกะโอ้
ประมาณนี้เนาะค่ะ นี่ก็สิเป็นบริเวณ ที่ดินของย่าเบิดเนาะสิสูงขึ้นมาประมาณนี้นักท่องเที่ยว สิมาบ่ขาดสายเลยค่ะนี่สิประมาณนี้ ใช่เบื้องต่ำ ภูเขาขึ้นไปทางพุ่นเนาะ นักท่องเที่ยวสิมาย่างนี่แหละ <laughs> พามาออกกำลังกายเห็นกันอีกแล้ว
บ่อนนี้สิชุ่มชื่นตลอดเวลาตลอดปีเนาะค่ะ เราสิไปไสบาดนี้จังสิหลบหมา หมาสิย่างออกกำลังกาย นี่ค่ะ อันจักพอใดว่าเป็น 30,000 หัวเงินไทยคันหมาขี่เนาะ
คนที่เลี้ยงหมาก็ต้องมีกฎเกณฑ์ก่อนสิได้รับอนุญาต ใบอนุญาตให้เลี้ยงหมาก็ต้องดูแลหมาให้ดีๆ แล้วก็กฎกติกาการเลี้ยงหมาก็มีสูง ไปขี้ไปเยี่ยวใส่บ่อนอื่นก็มีการฟ้องร้องปรับไหมกันในราคาสูงทีเดียวค่ะ เอื้อที่ให้แล้วนะคะเพื่อนๆ เพิ่นก็ให้ความร่วมมือดีๆ ถือถุงขี้หมาตอกตอนแตกแตนของไผของมัน เอาเมียถิ่มเฮียนแหน่ เอาใส่ถังขยะแหน่เนาะค่ะเพื่อนๆ นี่ล่ะ บริเวณเขตอาณาเขตของบ้านย่าภูเขานี่ก็แม่นเนาะค่ะ ประมาณนี้ล่ะ สมบัติมหาเศรษฐีในหมู่บ้าน แล้วสิพาไปเบิ่งในห้องเพิ่นเด้อเพื่อนๆ ในห้องเพิ่นมีสี่ห้อง ห้องที่ห้าพี่มาดามเป็นคนอยู่ค่ะ บ่ได้อยู่นำย่าเด้ค่ะ พี่มาดามสิกินหญ้า <laughs> ลอยไปกินหญ้ายามมื้อคืน ไปเบิ่งคุณอา มหาเศรษฐีประจำหมู่บ้าน กำลังทำงานบ้าน ลูกค้ากำลังสิเข้ามาอีก 20 นาทีเนาะค่ะ
ค่ะนี่มานอนสองคืนสามคืน ห้องนี้บ่พอ ว่างบ่ทันเลยค่ะ เพิ่นต้องฟ้าว เพิ่นฟ้าวว่าลูกค้าสิเข้ามาอีกครึ่งชั่วโมง นี่ค่ะ สิเป็นห้องบิวอินเนาะ ห้องนั่งเล่น ก็สิมีหนังสือ สิมีเปียโน อันนี้เปียโนสมัยอันอีพ่อของลีน่าเนาะค่ะ เป็นอันของสามี เพิ่นก็สิเอามาตกแต่ง อ่อน นี่ก็เป็นเตาไฟ เตาไฟเอาฟืนใส่ เพิ่นก็เก็บทำความสะอาดไปแล้วเนาะ เพิ่นพยายามอันเฮ็ดทำความสะอาด เพิ่นสิเป็นท่อขึ้นไปบนเตาไฟเนาะ อันนี้สิเป็นข้างนอก บ่อนโต๊ะ โต๊ะกินข้าว โต๊ะกินข้าวนะคะ สิมีไฟ มีบ่อนนี่ ข้างบนสิเป็นโล่งเนาะ อ๋อ ลืมเบิ่งห้องสอง อันชั้นสอง ชั้นสองสิมีอันครอบครัวแฟมิลี่มาเนาะ ครอบครัวแฟมิลี่ สิมีเกิบให้เปลี่ยน เดี๋ยวสิเบิ่งก่อน ทางสูงก่อน สิมีบันไดขึ้นไป อันนั้น ตัวนี้สิแม่นห้องน้ำ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งก่อนนะ มีบันไดขึ้นไป เป็นห้องนอน อ่ะ ก่อนสิขึ้นไปขอเบิ่งห้องน้ำเพิ่นก่อนเนาะ ห้องน้ำก็สิมีห้องน้ำอุ่น ห้องน้ำอุ่นนะ อ่ะ ห้องอาบเพิ่นสิแยกกันเนาะ กำลังฝัง นี่ก็เป็นเรียบร้อยสะอาดแล้ว นี่เป็นห้อง หอมไวแม่นนั่น อยู่ในเครื่องบิน นี่สิเป็นนั่นห้องน้ำ โอเค บานี้ ก็สิมาขึ้นบันไดเบื้องชั้นสอง ขึ้นบันไดเบื้องชั้นสองเพิ่นกำลังยาก โอ้ยจะขันว่ะสำหรับอัน ผู้คนนั้นมา family เนาะ อันนี้จะเป็นเตียงของเด็กน้อยมีทีวีนำมีทีวี เป็นเตียงของเด็กน้อย3 ฟุตเออหัวข่อย เป็นเตียงของเด็กน้อย3 ฟุตเนาะค่ะมีตู้เสื้อผ้าบ่อนนี้นำ โอเค say hello ไปบ่อนกินข้าว เดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดทางพุ่นแล้วก่อนสิไปไทย นี่เตียงนอน ของเด็กน้อย นี่ เพิ่นเฮ็ดกำลังเฮ็ดนี่นะ กำลังเฮ็ดของครัวอยู่ โอ้ยจะเปิดแห้งไหม แม่รีวิวห้องให้โจนาธานอยู่ หัวนี่สิเช็ดฝ้าได้อีหล่าจับฝ้าบอดนี่เด้อ
ผู้บ่าวโสดเฮ็ดเป็นเบิดซุอย่าง ปักอย่างรอเลยเด้นี่บ่มีลูกมีเมียพุ่นเจ้าของห้องเฮ็ดเอง อันนี้สิเป็นห้องครัว เฮ็ดอาหารมีซุอย่างเนาะมีตู้เย็น ว่าก็มีจานซุอย่างเป็นอบเป็นอาหาร อยู่ได้เป็นเดือน ขอเข้ามาในเด้อ โจนาธานแล้วไปทางพี่
Yeah, but don't touch anything.
โอเค
อย่าจับ
อุ้ยงามงามบ่จับดอกเพิ่น เก้าอี้นั่งเล่น
อย่าเหยียบมันนั่นด้วย
โอ้ยให้เหยียบแน่เถอะ ก็สิเป็นห้องนอนใหญ่เนาะห้องกว้างประมาณ ห้องกว้างอยู่ กว้างใหญ่ดีอยู่ นี่สิเป็นสไตล์เพิ่นสิมีฝ้าทั้งนี้เนาะ โอ้ย พัดลมใหญ่นี่สิเป็นไอ อิหยังก็ไฮไลท์ของพัดลม อันสมัยก่อน สิมีโทรทัศน์ มี ตู้เสื้อผ้าเนาะสิเน้นเป็นแบบประยุกต์เอาเป็นไม้ เป็นไม้ มีคีเตอร์ฮ้อน มีคีเตอร์ฮ้อนเนาะ งามค่ะนายฝรั่ง ห้องน้ำกะ เป็นไม้เด้เพิ่นสิเน้นเป็นไม้ สะอาดสะอ้าน มาดามมาดาม นี่สิเป็นห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำ แยกกันเขาสิแยกกันเด้ มีน้ำร้อนเนาะ ก็สิประยุกต์ ความเป็นเก่าแก่ ความหนาบนน่ะ ความหนาของผนังเปิดออกไปอีกฝ่ามือหนึ่งนะคะ นี่สิเป็นปูนโบราณเนาะยังคงอิฐอันเก่าโบราณอยู่สมัยเก่าอยู่
ไม่โบราณ
ฮะบ่โบราณเจ้านาสันเฮ็ดใหม่ลูก ค่ะก็เป็นคลิปความทรงจำของพี่มาดามลาดพร้าวมาเยี่ยมย่า1 เดือนต้องรอดนะคะ ก็ฝากขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชม ใกล้สิได้กลับบ้านแล้ว เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรา